We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
ระบบ auto ฝากถอนง่ายแค่ปลายนิ้วมาดูวิธีการสมัครกันนะครับผมขั้นตอนแรกกดที่ Google Chrome นี่ครับกดไปที่ 789 นี่ครับกดที่ลิงก์นะฮะกดเข้าสมัครสมาชิกกดที่สมัครสมาชิกนะครับกดไปที่เข้าสู่ระบบด้วย Line กดอนุญาตนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนไปที่ Line ได้เลยกดที่ Google Chrome นะครับกรอกชื่อเบอร์โทรแล้วก็เลือกผูกกับบัญชีธนาคารของท่านนะครับแล้วก็ช่องทางที่ท่านนั้นรู้จักกับเรานะครับเสร็จปุ๊บกด Register ต่อไปนะครับ จากนั้นระบบจะทำการเข้ามาสู่ระบบออโต้ให้ กับเพื่อนๆนะครับวิธีการเข้าสู่ระบบด้วย Line นะครับเพียงเพื่อนๆกดไปที่ Line กดไปที่ b e l b e t ระบบออโต้กดที่เข้าสู่ระบบเพื่อเล่นเกมแล้วก็กดเข้าสู่ระบบก็สามารถสนุกกับเว็บ b e l b e t 789 ได้แล้วนะครับงั้นก็ฝากเว็บนี้กันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสะท้านโลกกันนะฮะวันนี้เราก็มาเกมสล็อตโรม่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็วันนี้ผมมาที่ทุน 99 บาทนะครับเดี๋ยวลองปั่นหาไล่ bet เล่นไปเรื่อยนะฮะจากชุดแรกเริ่มที่ bet 3แล้วกันครับผมมาฮะสวยงามครับผม ช่วงนี้เกมอาจจะดูกระตุกกระตุกหน่อยนะฮะเพราะเป็นช่วงเย็นพอดีเนี่ยคนเล่นค่อนข้างเยอะอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะฮะงั้นก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอ่ะรอบแรกผมก็ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรสักเท่าไหร่นะผมก็ปั่นแบบปกติไปก่อนนะหาจังหวะเรียกว่า bet ที่มันลงตัวแล้วก็ไหลของมันเองนะครับปรับกับ การสลับปั่นเทอร์โบบ้างเล็กน้อยนะฮะสวยครับผมใครที่เข้ามารับชมแล้วเนี่ยผมฝากกด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ไปฮะ ทีนี้ ผมขยับเป็น4แล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้ก็เทอร์โบไปสัก1ทีนะฮะเผื่อจะได้ลายที่ดีกว่าเดิมนะครับอ่ะโอเคมาเลยครับ ก็นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองเล่นอยากจะทดสอบเกมหรืออะไรนะฮะทางเว็บผมทำมาให้เล่นแล้วนะครับโดยไม่ต้องฝากนะครับ ไม่ต้องเปิด user นะครับเพียงแค่ กดคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปลิงก์โอ้ยขออภัยลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับก็ไปสนุกกันได้เลยนะครับเกมใหม่เกมเก่ามีหมดมากกว่า30เกมเลยนะฮะ แล้วก็ไว้ผมการันตีนะครับฝากถอนไม่มีปัญหาแน่นอนและเป็นระบบ auto 100% นะครับฝากถอนเสร็จภายในไม่เกิน3นาทีแน่นอนครับผมแต่ก็ใครสนใจก็บอกมาจากช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับรับโบนัสเพิ่มอีกเลยนะอีก 10% เลยนะครับไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมอ่ะมาต่อในเกมนะฮะตอนนี้ผมขยับมา bet 6แล้วนะฮะก็ มาเรื่อยๆนะค่อยๆขยับไปนะชุดนี้ free spin มาครับผมสวยงามครับ นี่ก็มาฮะโอ้คนโทสวยครับตรงนี้ได้โล่ด้วยนะแต่ยังเป็น bet 6อยู่นะฮะตรงนี้ โอ้สวยครับตรงนี้ถ้ามีองุ่นเข้าหมายเลข1นี้มาดีๆเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนี้ว่าชุดนี้ผมเน้นปั่นปกตินะฮะเน้นปั่นปกติเลยนะชุดนี้ เน้นๆนะฮะ ก็ขยับหา bet ไปเรื่อยนะฮะช่วงนี้ยังเล่นได้อยู่นะฮะแต่ช่วงสิ้นเดือนต้องปรับเทคนิคกันนิดนึงนะฮะแต่ช่วงนี้ก็ปั่นยังไงผมว่าก็มีสิทธิ์ได้นะฮะยิ่งตอนช่วงคนเล่นเยอะเนี่ยยิ่งมีสิทธิ์ได้เลยนะครับผม มาครับผมต่อไปครับตรงนี้28 บาทนะฮะแต่ผมปรับเป็น7ดูนะครับผมอ่ะเทอร์โบดูบ้างครับ ไปครับโอเคสวยงามครับตรงนี้สิงโตลงไหมเอ่ย โอ้สิงโตไม่มานะฮะ เทอร์โบครับโอ้สวยครับตอนนี้ก็เหมือนกับเท่าทุนมานะฮะ เอาทุนกลับมาแล้วนะครับก็ต้องปั่นไปก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้เป็นกำไรอะไรนะฮะ ไปครับผม มาโบนัสขาด1นะครับตรงนี้องุ่นได้นะฮะคิดว่าลายมงกุฎจะมานะฮะชุดนี้แต่ไม่มานะ สวยครับผมตรงนี้ขวานลงต่อไหมฮะแถว2ขวานไม่ลงต่อเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นนะถ้าขวานลงต่อนี่มีได้เล่นอยู่นะแบบนี้ อ่ะเทอร์โบไปฮะ สวยครับผม โอ้โหสวยครับสิงลงมาโอ้โหชัดเจนนะเห็นลายองุ่นลงมาต่อแน่ๆชุดนี้โอ้โหสวยครับ2ลายเลยนะฮะ ทั้งขวานทั้งองุ่นโอ้สวยครับตรงนี้เข้าต่อโล่ขวานเข้าไปดิครับ free spin อีกรอบหนึ่งของผมนะณ bet 7.50 บาทนะฮะ ไงใครที่เข้ามารับชมนะฮะก็อยู่ด้วยกันจนจบคลิปก่อนนะครับไงก็ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆผมไม่แนะนำนะฮะผมเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะ ฮะ โอเคครับไปครับผมโอ้สวยครับต่อเนื่องแบบนี้ถือว่าดีนะ 7.5 พอได้ลุ้นแน่แบบนี้ แต่ยังไม่เป็นกำไรนะชุดนี้ผมขอกำไรสัก 500-600 นี่ก็น่าโอเคแล้วนะฮะสำหรับทุน99 บาทของผมนะครับ โอ้ยสวยครับโอ้โหสิงโตขาดแถว2อีกแล้วนะฮะโอ้โหเกือบจะสวยแล้วนะชุดนี้ โอเคครับได้มา50 บาทใน free spin ชุดนี้นะฮะก็ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะพอดีพอดีนะฮะชุดนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับปรับเป็น9ครับผม ไปครับสวยงามฮะ ตรงนี้ มีต่อไหมเอ่ยไปครับ อุ๊ยองุ่นโอ้โหไม่ได้นะอะไรนี้ไม่ถูกต้องนะครับ โลโอ้โหลายดีแล้วไม่ได้นะฮะปรับเทอร์โบหน่อยฮะ ไปครับผม10ดูฮะสวยครับ ตรงนี้มีได้ลุ้นอยู่นะฮะลายโล่ค่อนข้างดีเลยนะตรงนี้โอ้โหไม่ได้นะฮะแถว1แถว2ไม่มีโล่ลงมาให้ผมนะฮะ โอ้อันนี้สวยครับผมมงกุฎนะฮะชุดนี้เห็นชัดเจนถ้ามีต่อแน่นอนครับคนโทนะฮะ สวยงามครับผมแล้วก็โล่ลงมาต่อพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ถือว่าจังหวะได้พอดีนะเอาชุดนี้เอาไม่ได้เหรอลายนี้โอ้โหเสียดายเลยฮะ สวยครับผมโอ้โหขวานมาเต็มๆนะชุดนี้เน้นๆฮะ bet 10 85 บาทเมื่อกี้นี้ครับ โอ้87 บาทมาเน้นๆเลยฮะโอ้โหสวยงามครับ โอเค200แล้วตอนนี้นะฮะ ผมว่าจังหวะเมื่อกี้นี่ขวานมาได้ตรงจังหวะพอดีนะเป็นลายถูกต้องของมันเลยนะครับแล้วก็เข้าเต็มๆจริงๆด้วยนะฮะได้มาตั้ง8เท่าแล้วสวยงามครับมงกุฎองุ่นมาดีให้21 บาทนะชุดนี้ โอ้ยสวยครับโลมาต่อนะชุดนี้ขวานลงไหมฮะ ขวานลงไหมโอ้โหขวานไม่ลงนะฮะเสียดายนะครับอันนี้คือปรับเบ็ดนิดๆหน่อยๆก็พอมีกำไรแล้วนะฮะสวยงามครับตรงนี้มีลุ้นมงกุฎนะฮะแถว3ถ้ามงกุฎมานะโอ้โหไม่มานะฮะ อะไรครับผมไปกันต่อครับ โอ้โหไม่ได้ฮะลายนี้ ลองเทอร์โบครับขยับนะฮะ นี่ไม่มีนะฮะไม่เป็นไรโอ้โห ลุ้นโบนัสเหมือนกันนะแต่ไม่ได้นะฮะตรงนี้10ดูอืดไปเยอะเลยนะฮะ12ดูครับเทอร์โบ1ครั้งฮะ ไม่ได้ครับเอาเทอร์โบออกนะครับแล้วก็ปั่นปกตินะชุดนี้นะฮะ โอ้โห12ดูนิ่งสนิทเลยนะแบบนี้ นิ่งสนิทไปหน่อยฮะ13ดูครับเทอร์โบฮะ โอเคครับเทอร์โบออกนะฮะ โอ้13ก็ยังนิ่งนะฮะแบบนี้ โอเคครับ13ยังได้นะชุดนี้ แต่ก็ไม่คุ้มนะฮะตอนนี้ดูยังไม่คุ้มนะยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ต้องดูไปสักพักหนึ่งก่อนนะ13ไม่มานะผมว่า15ดูฮะ โอเคครับเทอร์โบออกเนี่ยแล้วก็ปั่นไปปกติแบบนี้เอาสวยงามครับตรงนี้ อันนี้มีโอกาสได้ต่อนะครับเพราะแถวหนึ่งเป็นคนโทนะฮะสวยงามครับแบบนี้ อย่างที่ผมบอกเลยนะมีโอกาสได้ต่อเป็นคนโทเป็นขวานนะฮะตรงนี้ถ้าแถว3มงกุฎลงมาก็ free spin สวยๆไปครับไม่มานะตรงนี้ เสียดายว่ะนะฮะก็ได้มา25 บาทนะครับตรงนี้ ใน bet 15นะครับ โอ้สวยฮะ นี่มีโอกาสได้เล่นอยู่นะครับองุ่นลงมาพอดีฮะสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ถ้ามงกุฎมาแถวหนึ่งในตัวที่หนึ่งนี่ work เลยนะไม่ได้นะชุดนี้ ออกยากนะครับลายมงกุฎลายสิงโตลายขุนศึกนะฮะแต่ถ้าออกทีนี่ผมบอกเลยนะว่าแตกยับนะฮะ โอ้ตอนนี้ทุนเราก็ร่อยหรอมาเรื่อยๆแล้วนะฮะเหมือนต้อง ปั้นกลับไปใหม่หรือเปล่านะแบบนี้อย่างว่านะผมก็มาลองทดลอง bet ไปเรื่อยนะช่วงนี้ผมว่ามันมีโอกาสเล่นได้นะครับ บางทีโรม่ามันชอบให้เราแบบโดนกินไปก่อนแล้วนะฮะแล้วพอเรา เล่นไปสักเหมือนใกล้ๆจะหมดเนี้ยมันจะคืนเรามานะฮะเดี๋ยวผมลองปรับ bet สูงดูแล้วกันถ้าได้นะฮะ ชุดนี้ยังไงอ้าวได้ครับผมดีฮะถือว่าจะกลับมานะตรงนี้30โอ้สวยครับผมเห็นชัดเจนนะลายต่อแน่ๆครับผม โอ้ดีครับ เฮ้ยตรงนี้ลุ้นสิงโตเหมือนกันนะฮะ สิงโตแถวหนึ่งลงไหมครับอุ้ยลงด้วยครับโอ้โหแบบนี้ต่อเข้า free spin สวยงามไปเลยฮะชุดนี้ โอ้โหยังไม่จบนะถือว่ายังไม่จบนะแบบนี้ โอ้จังหวะมันมาดีจริงๆนะเข้า free spin อีกแล้วครับผมใน bet 30นะถือว่าดีนะแบบนี้ ไปครับผม ดีครับตรงนี้ ลายก็ดูง่ายนะตรงนี้มีโอกาสได้เล่นต่อสูงนะโอ้ไม่ได้นะชุดนี้แต่ว่าลายดูไปได้ด้วยดีนะลายดูเป็นตัวถูกๆขึ้นนำแบบนี้มีโอกาสเล่นได้นะ ไปครับผม งุนได้ไหมงุนได้นะชุดนี้ โอ้อย่างน้อยก็ยังได้มายังดีกว่านะอย่างน้อย bet 30ได้มาก็ดีนะฮะตรงนี้ ไปครับผมชุดสุดท้ายครับผมอ๋อชุดท้ายไม่ได้เลยได้มาที่90เท่านั้นนะใน free spin ชุดนี้นะฮะก็เอานั่นแหละมาปั่นปั้นกลับไปนะนี้เราก็เริ่มที่99อยู่แล้วนะไม่เป็นไรครับมากันต่อครับผมอุ้ยสวยงามครับชุดนี้90บาทเลยนะสำหรับ bet 30โอ้โห จังหวะจะมานี่ก็มาจริงๆเลยนะฮะ โอ้โหนิดเดียวครับ จังหวะเมื่อกี้นี่กดทีมานี่มาทั้งแถบเลยนะแบบนี้ ดีครับผมอุ้ยโบนัส2ตัวเนี่ย ยังไงฮะชุดนี้โอ้สวยงามครับ40บาทใน bet 30ถือว่าดีครับผม โอ้ยโล่แถว3มันจะมาสักตัวเลยฮะตรงนี้ ไปครับผมไปกันต่อเลยตอนนี้อ่ะ ลองขยับ45ดูครับไหนๆก็ลองเสี่ยงดวงกันแล้วนะฮะถ้าจังหวะมันได้นี่คือบอกเลยนะฮะว่า เราก็ทำสำเร็จนะในชุดนี้นะฮะในคลิปนี้นะบอกเลยนะฮะ เรียกว่าปั้นกลับมาได้ขนาดนี้นะเพราะผมคิดว่าช่วงนี้มันจ่ายดีนะฮะไม่ว่าเราจะเล่นใกล้หมดยังไงมันก็มีโอกาสจ่ายค่อนข้างสูงนะฮะเพื่อนๆ ก็ลองดูกันนะฮะไงก็ลองดูนะครับ โอ้สวยครับชุดนี้โอ้โห525 บาทครับมาเต็มๆเลยฮะ โอ้ยของจริงครับชุดนี้ โอ้โล่ลงมาทีเดียวแบบนี้โอ้โหคุ้มคุ้มเกินคุ้มเลยนะฮะ big win ไปเลยนะฮะชุดนี้ โอ้โหสุดยอดจริงครับ bet 45ปรับมาทีนึงนี่โอ้โหคืนมา อุ้ย6 เท่า 7 เท่าเลยนะครับโอ้โหไงก็ถือว่าคลิปนี้เราก็ทำความสำเร็จไปได้แล้วนะฮะก็ทุน 99 นะครับเล่นมาได้นะครับก็660 บาทนะครับไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสวัสดีครับผมลาไปก่อนฮะ